ครับผมพาคุณสุนิสาแล้วก็คุณผู้ชมนะครับไปที่ชายหาดทะเลศรีราชากันสักนิดหนึ่งนะครับไปดูชาวบ้านครับก็แห่ออกหาหอยกระปุกครับตามชายหาดทะเลศรีราชากันอย่างคึกคักนะครับเพื่อที่จะลดค่าครองชีพหลังภาวะเศรษฐกิจฝืดเคืองครับ
ค่ะ
ที่บริเวณชายหาดทะเลเกาะลอยศรีราชาครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ชาวบ้านจำนวนมากนะครับมาขุดหาหอยกระปุกครับวันละประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย คนครับช่วงน้ำทะเลลดลงก็จะสามารถจับหอยกระปุกได้ง่ายเมื่อขุดลงไปในทรายประมาณ ห้าถึงหก เซนติเมตรครับก็จะเจอหอยฝังอยู่สาเหตุที่มีหอยเป็นจำนวนมากเนี่ยอาจจะเกิดจากคุณภาพของน้ำและสภาพแวดล้อมที่ปราศจากมลภาวะนะครับก็ทำให้มีหอยกระปุกเกิดขึ้นมากที่ผ่านมาไม่มีหอยมาอาศัยอยู่จำนวนมากนะครับแล้วก็ตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยแต่กลับพบหอยกระปุกฝังตัวก็สร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านรวมๆแล้วในแต่ละวันมาขุดหอยเนี่ยได้หอยกลับบ้านนำไปจำหน่ายวันละหลายร้อยกิโลกรัมเลยนะครับหอยกระปุกสามารถทำได้หลายเมนูเลยไม่ว่าจะเป็นลวกผัดย่างหรือนำไปตากแห้งเก็บไว้รับประทานได้
ค่ะ
โดยจากการสอบถามชาวบ้านครับคุณโยธินบอกว่ามาหาหอยนะครับตัวเองเนี่ยใช้ช่วงวันหยุดออกมาหาหอยกระปุกโดยตนเองมาหาเป็นประจำวันนั้นวันนี้ก็โดยเฉพาะวันนี้ที่มาหาเนี่ยก็ตรงกับวันแรงงานนะครับก็มีชาวบ้านออกมาหาหอยเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่ที่มักจะเป็นหอยกระปุกและอาจจะมีสัตว์น้ำอื่นๆนะเช่นปลาและปูอยู่ตามโขดหินครั้งหนึ่งเนี่ยหาได้ประมาณ
ค่ะ
ห้าถึงหก กิโลกรัม โดยใช้เวลาในการหาช่วงน้ำทะเลลงประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหอยที่หาได้นั้นนะครับก็จะนำไปกินหากได้มากก็จะนำไปขายให้กับเพื่อนบ้านนะครับ
ค่ะ